ถ้ามาบางแสนแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรดี อยากไปที่ที่มีอาหารเครื่องดื่มขนมครบ
ดี
รสชาติอร่อยบรรยากาศดีมองเห็นวิวทะเลพระอาทิตย์ตกก็เตรียมกด save คลิปนี้ไว้เลยนะเพราะต้องจะพาไปชู้สที่ร้าน Meeting Cafe นี้คือขวัญใจของนักศึกษาหลายๆ
ร้าน
คนเลยเพราะร้านเขาอยู่ติดกับทะเลฝั่งหาดวอนเมนูอาหารก็มีให้เลือกตั้งหลากหลาย
เพราะ เม
ไม่ว่าจะเป็นกับข้าวขนมนมเนยร้านนี้เขาก็มีครบราคาก็นักศึกษาด้วย
ไม่
หน้าตาน่ากินรสชาตินี่ถึงทุกจานเปิดที่ชามแรกน้องคือมาม่าทะเลยักษ์ชามคือใหญ่โตเครื่องแน่นราคาแค่
งั้น ชา
169 บาทกินได้ตั้ง 3-4 คนน้องเป็นมาม่า feel ชาวหอรวมตัวกลุ่มเพื่อนแล้วมาต้มกินกันต่างกันแค่เครื่องทะเลต่างๆที่เขาใส่มาให้รสชาติคือเข้มข้นอร่อยต้องมาลองใครที่ชอบกินไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟต้องมาที่นี่เนื้อไข่ตุ๋นคือนุ่มละมุน
เหมือน รส และใคร เนื้อ
เครื่องทะเลก็จัดมาแบบแน่นหน้าแถมยังโรยกระเทียมเจียวอีกน้องคือดีเป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟที่ถูกต้องมาก และอีกหนึ่งกับข้าวที่เราแนะนำก็คือเอ็นหอยจอบทอดกระเทียมพริกไทย เป็นเอ็นหอยสดๆปรุงมาแบบความสุกพอดี
เป็น
กินคู่กับข้าวสวยและราดด้วยซอสพริกศรีราชา เนื้อน้องคืออร่อยหวานไม่เหนียว แถมรสชาติที่เขาปรุงมายังกลมกล่อมอีก ส่วนจานนี้น้องมีชื่อว่ายำผักบุ้งกรอบ ตัวน้ำยำจะเป็นยำพริกเผาที่มีหมูสับกับกุ้งมาให้แบบแน่นๆ ผักบุ้งก็มาเป็นเส้นเล็กๆ ทอดมาได้กรอบน้ำยำคือนัวมากกลมกล่อมเข้ากัน
น้ำ
แต่ถ้าอยากกินอะไรที่มันเผ็ดร้อนจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหน่อยจัดหม้อนี้มาเลยต้มยำหมึกไข่
ก็จัด
ตัวหมึกไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ตัวไข่อะทะลักเลย เห็นน้ำใสๆแบบเนี้ยแต่รสชาติคือทำถึงรสชาติคือจี๊ดจ๊าดเผ็ดร้อนเปรี้ยวหอมมะนาวแท้
รส
และเมนูแซ่บๆอย่างเหล่าปูม้ากุ้งสดเขาก็มี ความสดไม่ต้องพูดถึงมันน้องได้คลานขึ้นมาจากทะเล ปูมาเนื้อใสหวานตัวกุ้งยังเด้งอยู่ น้ำส้มตำคือแซ่บปลาร้านัวทำถึงสุดๆ กุ้งแช่น้ำปลาวาซาบิจานนี้ก็เด็ด น้ำจิ้มคือแซ่บฉุนขึ้นจมูก ใครมา 2 คนกับเพื่อนกับแฟนอาหารจานเดียวที่นี่เขาก็มีด้วยนะ อย่างสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลรสชาติก็ดีมาก เขาผัดมาได้เผ็ดร้อนถึงใจ กุ้งหมึกหอยก็จัดเต็ม หรือจะเป็นข้าวผัดปูหรือข้าวผัดต้มยำทะเล ก่อนกินแนะนำบีบมะนาวลงไปสักนิดนึง เป็นอาหารจานเดียวที่อิ่มอร่อยแถมราคายังคุ้มมากๆ งั้นขอปิดท้ายด้วยสลัดผักชามโต ด้านบนก็ top มาด้วยกุ้งชุบแป้งทอด และน้ำสลัดเขาก็มีให้ราดแยกเพิ่มอีกนะ ผักนี่มาสดๆด้วยความหวานกรอบ น้ำสลัดคือดีกินคู่กับกุ้งชุบแป้งทอดคือดีมาก หรือถ้าใครอยากหาเครื่องดื่มเย็นๆจิบชิลๆริมทะเลแล้วก็แนะนำ4เมนูนี้ อย่างแก้วที่เป็นนัดกินอยู่เป็นสตรอเบอรี่สดโซดา ในแก้วก็จะมีผลไม้สดให้กินด้วยนะสดชื่น ส่วนของเราเป็นน้ำส้มสดผสมเนื้อพีช เราเพิ่งรู้เลยนะว่าส้มกับพีชกินคู่กันคืออร่อยได้ขนาดนี้ และอีกแก้วของพี่นัทเป็นน้ำมะม่วงสดปั่น รสชาติคือหวานอมเปรี้ยวนิดๆ แถมยังมีเนื้อมะม่วงสดให้กินด้วยนะ มัทฉะโอริโอ top ด้วยไอศครีมก็ดี เป็นแก้วที่หอมอร่อยทุกส่วนผสมเข้ากัน และขนมปังที่ต้องสั่งเลยคือขนมปังสังขยา เห็นสีสันแปลกแบบนี้รสชาติคืออร่อยหอมใบเตยชัดมินิพิซซ่าเครื่องแน่นชีสนี่ยืดเลย เขาทำมาแบบร้อนๆเสิร์ฟปุ๊บต้องรีบกินปั๊บ และเขายังมีขนมปังปิ้งหน้าต่างๆ ให้ลองอีกเยอะเลยนะ ราคาคือดีแถมยังน่ากินอีกด้วย งั้นขอปิดท้ายมื้อนี้ด้วย choco toast ขนมปังชิ้นหนาฉ่ำ top มาด้วยไอศครีมและวิปครีม แถมในจานยังมีกล้วยและซอสช็อกโกแลตด้วย จานนี้คือให้มาเยอะมากกินได้ 2-3 คนเลย ใครที่อยู่บางแสนหรือมีแผนจะมาเที่ยวบางแสนแล้วก็ขอฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ มาร้านเดียวมีครบทั้งอาหารขนมนมเนย พิกัดร้านริมทะเลหาดวอนเปิด5โมงเย็นถึงตีหนึ่งรู้พิกัดร้านดีๆแบบนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและตามมากันเลยนะ